จัด tier list การเคลียร์สถานที่ โอเคคลาสแรกก็คือไม่มีอะไรเลย ผมให้ปกติละกัน มา ง่ายแล้วกัน มิวสิก ไปอยู่ด้วยกันเลย ด็อก อยู่ในระดับง่าย ไมเนอร์พอได้ เฮ้ยเดี๋ยว เกิดอย่างขึ้น ไอ้มาเตอร์ผมไม่รู้ชื่อได้ไง นี่อยู่นี่ Necromancer ไงเดี๋ยววะ อ่ะ นี่แล้วกัน คาร์บอยอันนี้ง่ายเลย แล้วมันใส่เกินนี้ได้ไหมเนี่ย นี่ก็ปกติ เออ ก็ใส่ได้นี่วะ โอ้โห ไอตัวนี้ก็ไปนี่เลย ชิว อารามอปกติแล้วกัน อะไรเนี่ย ซอมบี้เหรอ ไม่ อยู่นี่เลย ไม่ยังไม่หานอ่ะ ไอตัวนี้ก็อยู่ด้วยกัน นี่ไปด้วยกันเลยซอมบี้ด้วย อันนี้ไม่ผมไม่ค่อยใช้ ผมไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็ไอตัวนี้เหรอ ไปอยู่ด้วยกันเลยสองตัวเนี้ย โอเค tier list ก็ประมาณนี้ เฮ้ย ดึงออกได้ไงวะ เฮดคีปครับ โอเค อันที่สองแลบ ก็น่าจะไม่รู้สิ อันนี้ละกัน นี่เล่นกับเพื่อนก็อยู่ปกติ แต่ถ้าไม่อยู่เล่นคนเดียวก็ นี่เลย ผมให้มันเป็นการเล่นคนเดียวแล้วกัน อันนี้มันก็พอได้ อันนี้ดีเลยครับ ตอนแบบนี้ตอนคืนแน่นอนล้านเปอร์ถ้าเข้าไปนั่น ปกติ ปกติ คาร์บอยอะ มันไม่มี skill แล้วล่ะ ก็ปกติ โอ้โห ไอเนี่ย สำหรับผมนะ ทิวจัด คือตัวนี้มันล่อสายฟ้า ผมชอบใช้สายล่อฟ้าช่วย เขาจะงง อันนี้ไม่มีอะไรไปอยู่ด้วยกันเลย ไปดิ เออ นั่นไปอยู่ละ อาราโม ไม่มีอะไรไปอยู่ด้วย อันนี้ก็อีกตัว นี่อีกตัว นี่อีกตัว อันนี้อะไรเนี่ย ซอมบี้เหรอ อ๋อ นักวางเพลิง อันนี้ก็อยู่ระดับง่าย เอ๊ะก็ ไอ้ไข่นี่ ไอ้โกงงง่าย ไอ้นี่ ก็ง่ายนะ โหยตัวนี้ สองตัวนี้เหรอ พอได้แล้วกัน ไม่ได้แย่ ประมาณนี้ tier list การบุกแลบ โอเคค่ายซอมบี้ เดี๋ยวเริ่มจากไอตัวที่ไม่มีอะไรก่อน ค่ายซอมบี้เหรออันนี้ก็ธรรมดาแล้วไม่เท่าไหร่ ม้าเอ้ยอันนี้ผมว่า เริ่มยากละมาปกติเพราะว่ามันขึ้นบันไดยากมากแล้วก็ยิงปืนใหญ่โคตรลำบากเลย อันนี้เหรอ มันรวยไงมันน่าจะอยู่ระดับง่ายเพราะมันหาตังค์มาเยอะละ แวมไพร์นี่โอ้โห อยู่ยากครับถ้าไม่ใช่ตอนคืนแต่ตอนคืนก็มองไม่เห็น ไม่มียาน้ำมันงูแต่ถ้าคิดในสภาพถ้ามันมีน้ำมันงูมันต้นยังไงก็ถือไกลอยู่ชิลแล้วกัน มาป่าโอ้โหชิลจัดไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้อยู่นู่น ไอ้นี่ไม่น่าจะมีอะไรมากงั้นก็อยู่พอได้ โอ้โหนี่ชิล น้ำมันเพลิง ให้ปกติแล้วกันไม่ได้ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ลาโมเองก็อยู่ปกติ Necromancer ปกติ Packmaster ปกติ คาร์บอยก็ ปกติ ด็อกเตอร์ปกติมันไม่รู้จะยังไงอันนี้เหรอ พอได้ ไม่ได้แย่ ซอมบี้ ก็พอได้ นักดนตรี อยู่ยากเหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ไม่ยากขนาดนั้นอยู่พอได้นะผมปกติเยอะมากเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ยากค่ายซอมบี้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ไอแลบซอมบี้ก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่าไอ้นี่มันชิลอยู่ แต่ม้ามันยากตรงที่มันขึ้นบันไดไม่ได้แค่นั้นแหละมันยากตรงนั้นแหละ โอเคปราสาทแวมไพร์ต่อไปปราสาทแวมไพร์ผมว่า ไอ้ คลาสพวกนี้มันยังไงก็ MVP เนี่ยไอ้สี่คลาสนี่มันชิลอยู่ละ อันนี้ก็ ถ้านับมีตังก็อยู่แบบง่ายครับบอล มีตังแล้วแหละแต่ว่า มันก็มีมาใช้นะ งั้นปกติแล้วกัน ด็อกปกติไป ม้าอุ้ยอันนี้ของดีเลยครับอันนี้เดินหนีได้โอ้โหโคตรชิลไม่ต้องกลัวแดดด้วย ไอ้สองตัวนี้มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเอ้ยมันอยู่นี่ดิ เนี่ย นี่หมาป่าหน้าสุดเลยตัวโกง มีประมาณนี้ อันนี้ Necromancer พอได้แล้วกันไม่ได้แย่ อันนี้อะไรวะอ๋อ Packmaster ไม่ค่อยมีอะไรครับปกติ ไอ้นี่โคตรธรรมดาปกติไป นักวางเพลิงอ่ะ มันนี่ยากหน่อยพอได้อยู่ อาราโมไม่มีอะไรก็ไป พอได้ โหปกติก็ไปอยู่ปกติเหอะ อันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ก็ปกติ อยู่ยากอันนี้บรรลัยเลย อันนี้เหรอ พอได้แล้วกัน ไอ้ซอมบี้นี่บรรลัยสุดแล้ว กินน้ำมันงูก็ไม่ได้ โอเค 5เหมือง ส่วนเหมืองนี่ conductor คือปกติเหมือนกัน ปกติ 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 เฮ้ย ไปปกติอันนี้ไปง่ายเลย ปกติ ปกติ อันนี้ ถ้าไม่ได้ใช้พวกอยู่แล้ว ไป
หัวจิปุหัวจิปุ
อยู่ยากแล้วกัน
เย็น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 
นี่ก็ถ้ามืดก็อยู่ก็ชิวจัด
นี่ ได้ยังนี่เบิ้งเบิ้งนี่นี่ของไผเอาให้พ่อใหญ่เอาให้นี่
แวมไพร์โอ้โหนี่ชิวครับ เพราะมันไม่อยู่ในถ้ำมันเป็นชิวๆโอ้โหไอ้ไข่นี่ก็ไปเหมือนกัน ไอ้4ตัวล่างๆนี่มัน top tier จริงๆ
นี่ไป แม่แม่พ่อใหญ่แม่นแม่นพ่อใหญ่แม่นแม่นแม่น
นักมาพึงอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็ชิลอยู่ พอได้ อันนี้ไม่ได้ค่อยได้มีประโยชน์ อุ้ยอันนี้ ดีเลย อันนี้มองเราคือได้โคตรแจ่ม
แม่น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 
ไอ้นี่อ่ะ เดี๋ยวก็โดนระเบิดตาย ไอ้นี่ก็ หาอยู่ยากพอมันไม่ได้ขนาดนั้น เฮ้ยแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ไปอยู่ยากไปความมันไรเหมือนกันนั่นแหละ โอเคมาถึงอันสุดท้าย โอเคเราจะมี2แบบนะ อันนี้คือเอาแบบปกติก่อน ปกติแบบไม่มีบอสอ่ะ ผมว่าม้านี่ให้ระดับ ง่ายนักบางเพลิง ชิวจัด คือตอนซอมบี้เยอะเพี้ยงทีก็หายหมดนั่นละ ไมเนอร์ไปพอได้แล้วกัน จริงๆมันก็ตัวปกตินั่นแหละ นักบวชเหรอ เนี่ย skill มันไม่มีอ่ะ ตัวไหน skill ไม่เกี่ยวกับการต่อสู้เท่าไหร่ผมจะให้ไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน แต่ไอ้อันนั้นมันก็รวยนะ พวกหมาป่า ถ้าไม่มืดก็ อยู่ระดับปกติแต่ถ้ามืดก็อยู่ชิวงั้นเอาคิดว่าเป็นมืดอะไรกัน แวมไพร์อ่ะ ก็ชิวนะ เซโรลิสอันนี้ก็ top tier อาราโมนี่เองไม่เฮ้ยแต่มันก็กันรถไฟนะเว้ย ให้มันง่ายหน่อยแล้วกันมันไม่ได้มานานละ เดี๋ยวผมซื้อมันน่าจะมีดาบเขียวแล้วช่วงนี้น่าจะไปอยู่ในระดับง่าย เดี๋ยวมันหายไปไหนแล้ววะ คิดเองหรือว่าไอ้นั่นมันหายนี่ไง ส่วนไอ้สองตัวนี้ใช่ไหม ไอ้นี่พอได้ชิ้นนี้มีความมันไหลเหมือนเดิม โอเคไปแบบที่สอง โอเคส่วนแบบที่สองคือแบบเจอบอลใช่ไหม ไอ้นี่ไปอยู่ระดับ ถ้าเล่นคนเดียวนี่คืออยู่พอได้ ฮาบอยมีม้าก็อยู่ระดับ ปกติ ด็อก ยาเยอะก็ได้อยู่ม้าโอเคอันนี้ดี ฮาราโมไม่เท่าไหร่ในโคแมนเซอร์ ไม่รู้จะไปตีมันทำไมอะตีไม่ได้ ไอ้นี่ของดีครับเนี่ยไอ้นี่เอาหมาลุมกัดบอส ไอ้นี่ยังไงดีน่าจะรวยงั้นเอาอยู่ระดับปกติแล้วกัน รู้สึกว่าไอ้นี่มันรู้สึกอวยตัวนี้ยังไงก็ไม่รู้ไอ้ ลูกกิ้งสูงเนี่ยไอ้ไมเนอร์มันก็ไม่มีอะไรก็อยู่ปกติไป วางเพลิง ก็อยู่ปกติ ไซโอลิสไอ้นี่อยู่นี่ ตัวเดิมๆครับตัวเดิมๆไอ้พวกนี้ตัวเดิมๆไอ้นักบวชเหรอ ไอ้นักบวชนี่ ถ้ามีเก็บไม้เขียเยอะก็ดีอยู่แต่ไม่รู้อ่ะมันยังไงอ่ะ ยำยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบโอเคไปอยู่ง่ายไป เฮ้ยอะไรดึงตัวอะไรมาวะ ไอ้มายังไงเนี่ย ความมันไหล ประมาณนี้ เทลิสก็ประมาณนี้แหละ